อร่อยไหมกิน
คุณวันนี่ เห็นตอนล้างนี่
เค้กแต่หนูเก็บถาดถอดแล้วน่ะ
เฮ้ยเค้กน่ากลัว
ทำไมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
รักเลย เอาไปใส่ตู้เย็นอีกครับ จะได้แข็งๆ
ดูปากซะก่อน
ปาก
อร่อยมากเหรอ
ปากปากเป็นปาก
ปากไอ้
เอ้าคนนี้อยากกินเค้กอีกเหรอคะ
อยากกินเค้ก
มันยังไม่กินใช่ไหม
กินไหม
มัน
ยังไม่
กิน
ไม่กินมัน
ได้กิน
หรือยัง
ไม่กิน เอาถาดโอ้ยทำ
มันเอาถาด
ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้ยไม่ต้องโยนลูกไม่ต้องโยนเงาะ
ใจเย็นเย็นๆค่ะ
ไปเอาถาดมาลูกไป ไปเอาถาดมาไปเก็บถาดใส่เอาถาดมา
กินไหมกินไหมลูกเอาไปเอามา
สองคนนี่ใช่ไหมยังไม่ได้ เออได้ยัง
ก็เมื่อกี้ถามมันมันไม่กิน
อ้าว
ทด คืออะไรวะ
เอา
อุ้ยเฟรมอร่อยเค้กเหรอลูก อร่อยเค้กเหรอหืม
อร่อย อร่อยสั่งได้นะของ
เอากินง้อด้วยลูกง้ออ่ะกินได้
สั่งได้นะ
คุณวันโปรโมทร้านเค้กอยู่
อร่อย
เป็นยังไงแซมไม่กินเหรอลูกนั่นน่ะ กินไหมเออ กินได้จิ้มนั่นน่ะเออ
ได้จะไปทิ้งเหรอ
ไอ้คนที่
ต้นน้ำ
ไม่ค่อยกินอะไร
ต้นน้ำเค้กอ่ะไม่กินเหรอเมื่อกี้อยากกินไม่ใช่เหรอ
อยู่ แล้วทำไมไม่บอกครูว่าไม่กินล่ะลูก
น้องกรณ์ช็อกโกแลตกินเค้กช็อกโกแลตลูก กินเค้กช็อกโกแลตลองดู ลองดู
ไม่มีช้อนเออมา